ตัวอย่างเช่นวันนี้ผมชงกาแฟมาแล้ว 8 ปี ผมได้เงินเดือนเดือนละ10,000กว่าบาท มีรุ่นพี่ผมคนหนึ่งชงกาแฟมาทั้งหมด 15 ปี เขาได้เงินเดือนเดือนละ 20,000 กว่าบาท นั่นหมายความว่าถ้าผมชงกาแฟครบ 10 กว่าปีแบบพี่เขา ผมก็จะได้เงินเดือนแค่ 20,000 กว่าบาท นั่นหมายความว่าผมรับไม่ได้เลยครับกับเงินเดือนแค่ 20,000 กว่าบาทที่ผมจะได้ในอนาคต ผมอยากมีรายได้เดือนละเป็นแสน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า วันนี้ถ้าผมเห็นแก่ตัวสักนิดหนึ่งนะครับ ผมคงไม่ได้เข้ามาทำธุรกิจ หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าถ้าวันนี้ผมมีรายได้เดือนละ 20,000 กว่าบาท ผมสามารถเอาตัวเองรอดได้ แต่พ่อไม่ได้รอดแม่ไม่ได้รอด ครอบครัวผมไม่ได้รอดญาติพี่น้องไม่ได้รอดด้วย แต่ผมกำลังมานั่งคิดต่อว่า ถ้าผมหาเงินได้เดือนละเป็นแสนต่อเดือน น่าจะมีหลายคนที่รอดด้วย ไม่ว่าจะเป็นตัวผมเอง พ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาและครอบครัวของผม ก็คงรอดด้วยกัน ผมก็เลยคิดเลยว่าหลังจากนี้จะทำอะไรดีที่จะมีรายได้หลักแสนบาทต่อเดือน ใช้วิธีคิดวิธีเดิมเลยครับ คือวิธีคิดว่ารุ่นพี่คือหมอดูที่แม่นที่สุด ถ้ามีใครสักคนหนึ่งที่ไปทำอาชีพไหนสักหนึ่งอาชีพ แล้วเขาสามารถรวยได้ โดยผมเนี่ยสามารถเริ่มต้นได้แบบเขา ผมก็เลยมานั่งคิดเลยครับว่า ผมก็น่าจะรวยได้แบบเขาเช่นกันนะครับ แล้วผมก็ได้มาเจอธุรกิจเดอะเจมนะครับ ผมได้มาเจอธุรกิจเดอะเจเมื่อประมาณสัก 4-5 ปีที่แล้ว ต้องบอกตรงๆนะครับว่าวันแรกที่ผมเจอธุรกิจเดอะเจมเนี่ย แน่นอนเลยครับ ความรู้สึกของผมเนี่ยผมมองว่ามันคือธุรกิจ ผมมองว่ามันคือธุรกิจแชร์ลูกโซ่ ผมมองว่ามันคือธุรกิจ money game ผมมองว่าธุรกิจเนี้ยไม่มีใครสามารถสำเร็จและร่ำรวยได้จริงหรอก ผมมองว่าธุรกิจแบบนี้มันเป็นธุรกิจที่หลอกกันไปหลอกกันมา เพราะว่าสิ่งที่เราเคยเห็นเราเห็นแบบนั้นมาตลอดระยะเวลาที่เราแบบพอจะเริ่มเติบโตมา เราเห็นแบบนั้นมาตลอดว่ามันจะรวยได้จริงเหรอ แล้วเราเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีประสบการณ์ คุณพ่อคุณแม่ผมมีอาชีพทำนา ผมเรียนหนังสือไม่จบ ผมเรียนจบแค่ม.6 แล้วพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ไม่มี connection ไม่มีความรู้อะไรเลย เราก็เลยมานั่งคิดว่าแล้วหน้าอย่างเราจะสำเร็จได้เหรอกับธุรกิจแบบนี้ แต่ วันที่ผมเดินเปิดใจนะครับ วันที่ผมเปิดใจเข้าไปดูธุรกิจเดอะเจมสิ่งที่ผมพบในธุรกิจเดอะเจมก็คือว่าธุรกิจเดอะเจมมีระบบ เป็นระบบที่สามารถทำให้เด็กคนนี้นะครับทำให้เด็กบ้านนอกธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยครับสามารถประสบความสำเร็จได้เป็นระบบง่ายๆ ที่ทุกคนสามารถสำเร็จได้จริงๆ วันนั้นที่ผมเข้าไปดูธุรกิจเดอะเจมผมกลับพบว่าผมเจอหลายอาชีพมาก ผมเจอครู เจอพยาบาล เจอทหาร เจอตำรวจ เจอด็อกเตอร์ เจอเจ้าของธุรกิจ เจอเจ้าของกิจการ เจอแม่บ้าน เจอคนกวาดถนน เจอคนที่ทำงานหลากหลายอาชีพ เจอคนที่เรียนหนังสือไม่จบ แต่เขามีรายได้หลักแสน200,000บางคนได้300,000 บาทต่อเดือน ผมก็เลยมานั่งคิดเลยครับว่าเฮ้ยถ้าคนแบบนี้ทำได้ คนอย่างเราก็ทำได้เช่นกัน ผมก็เลยเปิดใจตัวเองเข้ามาสู่ธุรกิจเดอะเจมเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้ว หลังจากที่ผมเข้ามาสู่ธุรกิจเดอะเจมผมก็ เรียนรู้นะครับ ตั้งใจทำธุรกิจแบบมีวินัยทำธุรกิจแบบตั้งใจ แล้วก็เชื่อมั่นในระบบ 100%ทำงานตามระบบ 100%จน ผมอยู่ในธุรกิจเดอะเจมาร่วม เกือบ 5 ปีแล้วนะครับ ผมก็ทำกำไรจากธุรกิจนี้มาร่วม 28 ล้านบาทจากเป็นกำไรล้วนๆนะครับ จากธุรกิจนี้ก็ความสวยงามของธุรกิจนี้มันก็เลยทำให้ผมมีโอกาสได้ปลูกบ้านให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ ได้ซื้อรถในฝัน ได้มีเวลาไปท่องเที่ยวต่างประเทศ ได้มีเวลาออกกำลังกาย ได้มีเวลาอยู่กับครอบครัว ได้ fulfill ความฝันตัวเองจนเกือบครบนะครับ ผมใช้คำว่าเกือบครบ 100% นะครับ ก็ได้ fulfill ความฝันของตัวเองได้แบบจากธุรกิจนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่สวยงามมากในธุรกิจนี้ก็คือว่าผมได้ยินเศรษฐีหลายท่านชอบพูดว่าไม่มีงานไหนดีเท่ากับงานที่มีคนมาทำงานแทนเราเยอะๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมอยู่ในอาชีพนี้มา 4 ถึง 5 ปี ตอนนี้มีองค์กรที่อยู่ใต้องค์กรแล้วก็ action แล้วก็ทำงานอย่างต่อเนื่องทำแบบมีเป้าหมายมีร่วมกว่าพันรหัสสมาชิกที่ action และทำงานแทนผมอยู่นั่นหมายความว่าเริ่มต้นบ้าๆจากตัวผมคนเดียวเมื่อ 5 ปีที่แล้ว แต่ตอนนี้ผมมีองค์กรมีทีมงานร่วมพันรหัสสมาชิกที่เขา action ที่เขาทำงานอยู่นั่นหมายความว่าถ้าเปรียบเทียบกับผมคือเจ้าของโรงงานขนาดใหญ่ ผมมีลูกจ้าง500ถึง 1,000 คน ถ้าเปรียบเทียบกับผมคือเจ้าของหอพักเทียบเท่ากับผมมีห้องให้เช่า 500 ถึง 600 ห้องกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นวันนี้ในธุรกิจนี้นี่คือความสวยงามของธุรกิจ แล้ววันนี้ผมสำเร็จคนเดียว มันคงไม่ได้สวยงามอะไร ตอนนี้ผมมีรหัสใต้องค์กรที่มีรายได้นะครับ มีผู้นำใต้องค์กรที่มีรายได้หลัก 300,000 บาทต่อเดือนอยู่ 10 รหัสสมาชิก 10 คนที่มีรายได้หลัก 300,000 บาทต่อเดือนอย่างต่อเนื่อง นั่นหมายถึง 10 ครอบครัว มี 200,000 บาทต่อเดือนอีก 50 กว่ารหัสสมาชิก นั่นหมายถึงว่า 50 กว่าครอบครัว มนุษย์เงิน